วัดมหัตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ใน กับการจัดงานประเพณีทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอน และปิดทองหัวใจพระพุทธมหัตมงคลพร้อมกับพิธีทอดผ้าป่าประจำปี 2568 นั้นมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นงานประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงาม พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตลอดจนส่งเสริมสร้างภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวให้เป็นที่ประจักษ์แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและนักเดินทางจากทั่วทุกสารทิศที่ใช้เวลาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการเดินทางมาเยือนเมืองหาดใหญ่ เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2568 เวลา 15:30 น.ที่วัดหาดตมังคลาราม วัดหาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าและพิธีห่มผ้าพระนอน พระพุทธมหัตมงคล ในงานประเพณีทำบุญ เดือน 5 ห่มผ้าพระนอน ประจำปี 2568 เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ไทยเป็นมหากุศล ครั้งยิ่งใหญ่ ในบรรยากาศแห่งความศรัทธาโดยมีพระครูมงคลถาวรกิจเจ้าอาวาสวัดมหัตตมังคลาราม วัดหาดใหญ่ใน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหาดใหญ่ตลอดจนพี่น้องพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียร่วมในพิธีท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่น สำหรับกิจกรรมสำคัญในวันที่ 14 เมษายน 2568 ประกอบไปด้วยขบวนแห่ผ้าห่มพระพุทธมหัตตมงคลหรือพระนอนองค์ใหญ่ซึ่งเริ่มต้นจากบริเวณย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองหาดใหญ่หน้าห้างลีการ์เด้นมุ่งหน้าสู่วัดหาดใหญ่ในโดยมีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ตระการตานำโดยคณะสิงโตจากประเทศมาเลเซียและนางรมโนราจำนวน 50 คนพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานอย่างคับคั่งจากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2568 โดยมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธาน ฝ่ายฆราวาสในพิธีจากนั้นเป็นการประกอบพิธีห่มผ้าพระพุทธมหัตตมังคลารามหรือพระนอนองค์ใหญ่การปิดทองบริเวณหัวใจพระนอนการรดน้ำที่หน้าอกพระนอนและการถวายผ้าบูชาพระนอนอันเป็นประเพณีที่สืบสานมาอย่างยาวนานนอกจากนี้ผู้ร่วมงานยังจะได้ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นการรำมโนราที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมภาคใต้นับเป็นหนึ่งในงานบุญและประเพณีที่สำคัญของชาวหาดใหญ่และพี่น้องชาวพุทธในพื้นที่ภาคใต้
เป็นการเครื่องบินสิงโต รู้สึกว่าเต้นดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับพอได้เบี้ย ท่าสวยขึ้นเยอะเลย